ว่ามาให้กำลังใจแล้วก็มาต้อนรับนะน้องใหม่แกะกล่องนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานเราจะได้รู้กันแล้วนะครับ ว่าใครจะเป็น
ค่ะ
จี เอ็ม ที วี Pocky Idol ของเราทั้งสองคนนั่นเองนะครับ
ค่ะทำไมคุณยืนชิดหน้าจังเลยคะเราถอยมานิดนึงไหม
ถอยมานิดนึงนะฮะศิลปินของเรานะครับ
ค่ะ
มามาพูดคุยกันบ้างดีกว่านะครับ ผมเริ่มต้นที่พี่จุงกับพี่อู๋นะครับ เพราะว่ามีโอกาสได้ไปดูตอน live audition ด้วยนะครับผมเป็นไงได้เห็นพัฒนาการของน้องๆ ขอไมค์ให้
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
โอเคพี่จุง
ฮัลโหล ขอบคุณครับ
อ่า
นะครับ คุณบูมทำไมคุณไม่ยื่นไมค์ให้เขาล่ะครับ
ไมค์บูมก็ไม่ออกเหมือนกันครับ
<laughs> โอเค
ค่ะ
ก็จริงนั่งคุยกับจูมแบบทุกโชว์เลยว่าน้องมีพัฒนาการเยอะมากๆ บางคนเห็นแบบตอนรอบนั้นน่ะคือแบบยังเต้นไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่ว่ามารอบนี้น้องน้องจัดเต็มมากๆเลยใช่ไหมจุง
ใช่ครับผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นระยะเวลาสั้นๆประมาณไม่กี่เดือนแต่รู้สึกว่าเหมือนน้องๆทิ้งความตื่นเต้นนั้นไว้ตรงนั้นเลยแล้วเหมือนแบบทำสุดเต็มที่มากกว่านี้ครับผมรู้สึกตะลึงมากกับความสามารถของน้องๆอย่างที่ทุกคนเห็นสนุกกันไหมครับอ่า
ค่ะแล้วก็พี่เพิร์ธเพชรซันต้าก็ไปได้ร่วมดูเวิร์กช็อปตอนนั้นด้วยที่น้องได้เวิร์กช็อปกันใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็รู้สึกว่าเอ่อพัฒนาการน้องแบบดีมากนะครับ ในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็รู้สึกว่าเสน่ห์ของน้อง charisma น้องอ่ะพออยู่บนเวทีพอแต่งตัวมาแล้วก็
น้องคนไหนครับ
อะไรนะครับน้องน้องต้าน่ารักมาก
นะฮะ นะ พัฒนาการนะฮะความหล่อของผมแซนต้าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เจอมาห้าปีแล้ว วันนั้นน่ารักยังไง วันนี้ก็น่ารักแบบนั้น
คุณฮะ
ทำยังไงดีนะ
อ่ะอ่ะกลับมากลับมาที่การประกวด
ครับครับผม ครับ
หยอกอันนี้แซวเล่นนะครับอ่ะเป็นไงบ้างดีเนาะดีเนาะ
หยอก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  ครับก็ รู้สึกดีมากแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า charisma น้องอะครับ น้องแบบพออยู่บนเวทีแบบ shine มาก แล้วก็ดูมีเสน่ห์มากครับอนาคตยาวแน่ๆเลยครับ
ครับ พี่แซนต้าล่ะครับเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ตอนที่น้องโชว์ก็คือนั่งคุยกับพี่เพิร์ธตลอดครับว่าน้องๆเก่งกันขึ้นมากครับ แล้วก็เห็นถึงพัฒนาการน้องจริงๆครับผมก็อยากให้น้องๆสู้ๆแล้วก็พัฒนาการต่อไปครับ
ค่ะ
นะฮะคนอื่นๆใครเคยประกวดมาบ้างเอออยากรู้นะเออพี่ปอนอ่ะในฐานะที่แบบว่าเนี่ยเคยเวทีประกวดเหมือนกัน มันตื่นเต้นแค่ไหนมันยากแค่ไหน แล้ววันนี้ฮอใหญ่ขนาดนี้พี่ปอน
ค่ะ
เอาจริงๆแล้วรู้สึกเข้าใจน้องๆมากเลยนะ เพราะว่าตอนที่ได้มาดูน้องๆเนี่ยทำให้เรานึกถึงเมื่อ ห้า ปีก่อนที่เราได้เข้า จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับก็จริงๆอยากจะบอกว่าน้องๆทุกคนเก่งมากคือเก่งกว่าผมในวันนั้นเยอะเลย แล้วก็คือตอนนั้นอ่ะมันเป็นในแบบออนไลน์แล้วแล้ววันนี้เราได้มาเจอแบบทุกคนในฮอลล์ก็อยากจะชมน้องๆว่าเก่งกันมาก แล้วก็ถ้าเกิดฝึกต่อไปเรื่อยๆอาจจะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกครับ
ค่ะพี่ภูวินล่ะคะ
ครับ
ครับผม คือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามีโอกาสได้เจอน้องๆหลายรอบแล้วครับผมเพราะว่าเอ่อด้วยความที่เราทำงานอยู่ในออฟฟิศเนาะเราก็จะมีแบบเอ้ยเผลอไปเจอน้องในสตูดิโอบ้างแล้วรู้สึกว่าน้องๆหลายคนเก่งกันมากเลย แล้วก็ยิ่งวันนี้เนี่ยได้มาเจอโชว์ได้มาเจอตัวจริง
ค่ะ
บอกเลยว่าแบบโอ้โห น้องน้องไม่ต้องห่วงเลย น้องหลายคนเก่งกว่าศิลปินหลายคนด้วย <laughs> เฮ้ยเก่งกว่าเก่งกว่าพวกพี่เก่งกว่าพวกพี่หลายคนด้วยก็เลยแบบเอ้ยจริง ๆ แบบน้องๆน้องๆแบบน้องๆเก่งกันมากจริงๆน้องๆ
มา ศิลปินที่ภูวินหมายถึงนะฮะไม่ใช่ตรงนี้ผมเองฮะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเออแล้วเรื่องการแสดงบนเวทีน้องๆวันนี้จริงๆอ่ะก็คือต้องมีสติด้วยนะคะ
ครับผม ใช่
แล้วก็ต้องมีสติด้วยนะคะคุณทีค่ะ
จริงๆแล้วน้องชนะใจผมตั้งแต่สโลแกนแล้วเราผ่านเลยตั้งแต่ตอนแรกที่น้องๆแนะนำตัวผมชอบมากเลย
แผ่วๆมากเนาะ
แพรวพราวสุดๆคิดไม่ทันตอนนี้
ปอนมีไหม
นะครับอ่ะดังล่ะเป็นไงบ้างได้ดูอยู่ข้างล่างเมื่อกี้
ค่ะ น้องดัง ค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าเอาจริงๆทุกคนเก่งมากๆครับผมแล้วนอกจากร้องเต้นเนี่ยแต่ละคนมี character ที่น่าสนใจมากๆนะหลายคนอย่างถ้าคุณทีนี่มาเต็มตลอดอย่างนี้ผมก็ชอบนะแล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกับน้องบางคนแล้วรู้สึกว่านอกจากการแสดงอะทัศนคติหรือว่าการพูดคุยเขาก็คือแบบดีมากๆด้วยครับผม
ค่ะ อืม ค่ะครับผม
ใช่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับผมก็ ก็ congratulation เลยที่แบบผ่านได้มาถึงเท่านี้นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับ แล้วขอนอกเรื่องนิดนึงวันนี้แม่สวยมากเลย
อุ๊ยขอบคุณจ้าน้องดัง
ผมแบบหยุดมองไม่ได้เลยแม่
งั้นหนูช่วยหยุดตอนนี้แล้วหันไปมองคนข้างๆได้ไหม
อ๋อ คนคนข้างๆพอดีผมอาจจะรักมากกว่าแม่นิดนึง
โอ้ย บอกบอกได้ไหมล่ะวันนี้ วันนี้
วันนี้ทำไมครับ
มี วันนี้ผมมีป๊อกกี้
อ่า
แต่เมื่อไหร่พี่จะมีน้องล่ะครับ
โอ้ย พี่มีน้องเสมออยู่แล้ว
เออ
เกินไม่
คุณ
ไม่เหมือนมาดูประกวดเลยเหมือนมาดูเขาจีบกัน
เออนะฮะ
เข้าใจสาววายวันนี้ใช่ไหมเพิร์ท
ผมเข้าใจก็วันนี้แหละครับ
ครับนะฮะพี่บูมล่ะเป็นไงบ้างเออไมค์ติดแล้วใช่ไหมฮะ
น่าจะติดแล้วครับ
โอเคนะครับได้ดูโชว์ความสามารถของน้องๆโอ้โหทั้งร้องทั้งเต้นทั้งการแส
ครับผม